สวัสดีครับท่านผู้ชมในช่วงเย็นถึงค่ำของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเรามาติดตามเส้นทางของพายุบัวลอยนะครับ ซึ่งล่าสุดก็คาดการณ์ว่าจะขึ้นฝั่งทางช่วงประเทศเวียดนาม แล้วก็เริ่มได้รับผลกระทบนะครับตามแนวชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามแล้วตั้งแต่ช่วงเย็นของวันนี้เป็นต้นไปนะครับโดย เฉพาะถ้าเราดูจากในภาพของโมเดลนี้ก็คือจะเริ่มมีผลกระทบกับทางช่วงเมืองดานัง นะครับแล้วก็ยาวตลอดสายไปขึ้นไปจนถึงทางช่วงเมืองวิน ของทางประเทศเวียดนามนะครับแล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เพียงแค่ทางประเทศเวียดนามแล้วขณะนี้นะครับแม้แต่ในประเทศไทยของบ้านเราก็ได้รับผลกระทบแล้วนะครับก็คือ หนึ่งนะครับทำให้มรสุม มีกำลังที่แรงขึ้นแล้วก็แนวร่องมรสุมนะครับถูกกระชากเคลื่อนตัวลงมาทำให้ปริมาณความชื้นเคลื่อนตัวพาดผ่านตามแนวร่องมรสุมแล้วก็มีฝนตกกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ทางช่วง ภาคใต้นะครับพายุบัวลอยนี้คาดการณ์ว่าจะเคลื่อนตัวนะครับไปทางด้านตะวันตกแล้วก็ค่อนๆไปทางเฉียงเหนือนะครับ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งนะครับโดยถ้าเราอ้างอิง จากจุดใกล้เคียงหรือว่าจุดแกนกลางตาของพายุบัวลอยลูกนี้ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่ง ทางช่วงประเทศเวียดนามในช่วงของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงแล้วก็จะสลายตัวทำให้ปริมาณความชื้นจะกระจายตัวอยู่ในพื้นที่ต่างๆประมาณ สี่ถึงห้า ประเทศด้วยกัน ก็คือทางประเทศจีนนะประเทศเวียดนาม ทางประเทศลาวประเทศ พม่านะครับแล้วก็ทางประเทศไทยของบ้านเราประกาศเตือนฉบับล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของพายุบัวลอยแล้วก็ปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากประเทศไทยนะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอยนะครับบริเวณทางทะเลจีนใต้มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบสี่จุดสอง องศาเหนือลองจิจูดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า องศาตะวันออกความเร็วของลมสูงสุดใกล้กับจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะมีกำลังที่แรงขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางช่วงอาประเทศเวียดนามทางตอนบนในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับนะครับจากอิทธิพลของพายุบัวลอยส่งผลในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ล่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านทางช่วงภาคเหนือตอนล่าง ทางช่วงภาคกลางตอนบน และทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากในบางแห่งในทางภาคเหนือ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามแนวขอบของพายุ และถึงทางด้านรับมรสุมในทางช่วงภาคตะวันออกและทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และก็ปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และก็น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และก็พื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามัน และก็ทางอ่าวไทย ยังคงมีกำลังปานกลางถึงกำลังค่อนข้างแรง โดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนทางช่วงทะเลอันดามันตอนล่าง และก็ทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็ก บริเวณทางช่วงทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะได้รับผลกระทบจากปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ คาดการณ์ว่าทางจังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และก็ทางจังหวัดอุบลราชธานี ในส่วนของทางช่วงภาคกลางนะครับ คาดการณ์ทางจังหวัดกาญจนบุรี และทางจังหวัดราชบุรี ทางช่วงภาคตะวันออกคาดการณ์จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และก็ทางจังหวัดระยอง สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคใต้คาดการณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และก็ทางจังหวัดสตูล ในส่วนของวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่วงภาคเหนือ คาดการณ์ทางช่วงจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ และก็ทางจังหวัดอุตรดิตถ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ทางจังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร แล้วก็ทางจังหวัดอำนาจเจริญ ภาคตะวันออกคาดการณ์จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี แล้วก็ทางจังหวัดระยอง สำหรับทางช่วงภาคใต้นะครับ คาดการณ์ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรัง และก็ทางจังหวัดสตูล ในส่วนของวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางช่วงภาคเหนือ คาดการณ์ทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคอีสานนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี และทางจังหวัดชัยภูมิ ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และก็ทางจังหวัดกาญจนบุรี ภาคตะวันออกจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และทางจังหวัดระยอง ภาคใต้จังหวัดระนอง และก็ทางจังหวัดพังงา สำหรับพื้นที่เสี่ยงสีแดงนะครับ ปริมาณของฝนคาดการณ์มีผลกระทบตกหนักถึงหนักมากนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่ประกาศไปเมื่อกี้เป็นพื้นที่สีเหลืองนะครับ สำหรับพื้นที่สีแดงนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ ทางช่วงภาคอีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดการณ์ทางจังหวัดสกลนคร จังหวัดนครพนม จังหวัดอุดรธานี จังหวัดขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ ทางจังหวัดมุกดาหาร ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี แล้วก็บริเวณจังหวัดตราด ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ คือทางจังหวัดระนอง แล้วก็ทางจังหวัดพังงา ในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางช่วงภาคเหนือ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา แล้วก็ทางจังหวัดน่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร และทางจังหวัดนครพนม ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายก จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดระนอง และก็ทางจังหวัดพังงา ในส่วนของวันที่ สามสิบ กันยายน ทางช่วงภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา แล้วก็ทางจังหวัดน่าน ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรี แล้วก็บริเวณทางจังหวัดตราด จากนั้นนะครับเรามาอัปเดตต่อลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีปริมาณของฝนยังคงตกหนักอยู่หลายพื้นที่ แล้วก็ปริมาณของฝนที่ตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกโดยเฉพาะบริเวณทางจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด ขอให้ประชาชนในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยตอนบนระวังอันตราย จากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก แล้วก็ฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก และก็น้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม แล้วก็พื้นที่น้ำท่วมขัง เนื่องจากว่าร่องมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างแรงพาดผ่านทางช่วงภาคเหนือตอนล่าง และทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็ทางอ่าวไทยสำหรับคลื่นลมบริเวณทางช่วงทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทางทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทางทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็ทางอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง อันหนึ่งพายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอยบริเวณทางทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางช่วงประเทศเวียดนามทางตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ พยากรณ์อากาศคาดการณ์ในแต่ละภาคทางช่วงภาคเหนือคาดการณ์ว่ามีฝนฟ้าคะนอง อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก จังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมจะค่อนข้างแปรปรวนความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์อยู่ที่ร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดเลย จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และทางจังหวัดอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจะค่อนข้างแปรปรวน ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสิบ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองคาดการณ์ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดชัยนาท จังหวัดลพบุรี จังหวัดสระบุรี และก็ทางจังหวัดกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางช่วงภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง บริเวณทางจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางช่วงจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพร และก็ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ในส่วนของทางช่วงภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง บริเวณทางช่วงจังหวัดระนอง และก็ทางจังหวัดพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่ทางจังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ทางจังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณพื้นที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมจากทางตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นนะครับ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาเช็คฝนสดกันนะครับ ในช่วงเย็นย่ำค่ำมืดวันนี้กันนะครับ ก็ทางช่วงภาคเหนือนะครับ มีฝนตกกระจายตัวอยู่หลายจังหวัดเลยนะครับ ตกกระจายตัวเรียกได้ว่าทุกจังหวัดเลยนะครับ ตกหนักใน บางแห่งนะครับ เราเริ่มกันที่ทางช่วงภาคเหนือนะครับ เราจะทำการไล่ไปทีละภาคนะครับ ตั้งแต่ทางช่วง ท่าขี้เหล็กนะครับ ทางท่าขี้เหล็กลงมาเนี่ยก็จะเริ่มมีปริมาณของฝนเนี่ยเริ่มตกหนักนะครับ ทางช่วงท่าขี้เหล็กทางเชียงแสนทางช่วงแม่จัน ทางช่วงเชียงรายนะครับ เตรียมตัวรับมือพญาเมงราย ทางเทิงทางเชียงคำนะครับ ทางปง ทางหมู่บ้านป่าแดดนะครับ ทางช่วงผ่านแม่สวย แล้วก็ทางช่วงพร้าวทางเชียงดาว ทางแม่หาดนะครับ แม่หาดทางถ้ำลอด แล้วก็ทางช่วงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ทางห้วยทราย ทางห้วยดุย แล้วก็ทางช่วงเชียงดาวปางแขวงทางพร้าวทางห้วยไร่นะครับ แถวทางเสมิงกำลังตกหนักนะครับ ทางช่วงเสมิง ทางช่วงแม่หว่าง แล้วก็ทางช่วงจังหวัดลำพูน จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางช่วงงาวเตรียมตัวรับมือครับ ทางช่วงงาวตั้งแต่ทางปง ทางหมู่บ้านป่าแดดทางปงลงมาครับ ทางช่วงศพขุน แล้วก็ทางช่วงเทศบาลเมืองน่านนะครับ เริ่มอ่าเริ่มมีครึ้มๆแล้วนะครับ ทางช่วงบ่อเกลือ บ่อกลัว บ่อเกลือทางช่วงบ้านผาเวียง แล้วก็ทางปัว จังหวัดน่านทางศพหมางนะครับ แล้วก็ทางช่วงคอวังทางบ้านบ้านด้าม ทางเวียงสาทางยับหัวนานะครับ แล้วก็ทางช่วงบ้านน้ำพุกำลังตกหนักนะครับ ทางเชตวันทางบ้านหลักหมื่น แล้วก็ทางช่วงปากนายนะครับ ทาง น้ำพ้าทางนาตอง ทางจังหวัดแพร่เวียงเหนือนะครับ ทางช่วงเด่นชัย แล้วก็ทางช่วงแม่วะทางเกาะคาจังหวัดลำปางทางทุ่งเกวียน ทุ่งเกวียนทุ่งข้าวหางครับทางปงแม่รอบทางหงมาค่านะครับก็หลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ทางช่วงอ่าทางช่วงแม่แพะแม่แพะนี่ก็ตกหนักกระจายตัวอยู่หลายพื้นที่นะครับแม่แพะทางช่วงแม่ลาหลวงเนี่ยนะครับแล้วก็ทางช่วงขุนยวม นะครับตกกระจายกระจายอยู่หลายพื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็แถวทางช่วงอมก่อยนะครับทางช่วงอมก่อยนี่ก็ตกหนักนะครับแล้วก็ ทางช่วงสามเงาทางล้อมแรดนะครับจังหวัดลำปางเด่นชัยมา สีอาสวนป่าศรีสัชนาลัยนะครับก็มีบ้างนะครับกระจายตัวอยู่แล้วก็ทางช่วงชาตรการทางช่วงซ้ำหวายนะครับ แล้วก็แถวทางช่วงอ่า จังหวัดเพชรบูรณ์แถวอำเภอลมสักอำเภอลมเก่านะครับแถวทางช่วงเขาค้อบ้านริมสีม่วงบุงคาใต้นะครับแถวทางน้ำพุน้ำเดือนะครับก็มีตกหนัก จากนั้นถ้าเราไปเช็คทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันบ้างนะครับอาจจะมีประปรายเป็นบางจุดนะครับทางช่วงจังหวัดเลย ภูเรือแล้วก็แถวทางช่วงหนองบัวลำพู นะครับก็มีฟ้าครึ้มเป็นส่วนใหญ่บ้างนะครับฟ้าครึ้ม วังเพิ่มนะครับ แล้วก็ทางช่วงทรายมูล ทางจังหวัดยโสธรคำเขื่อนแก้วจังหวัดอำนาจเจริญ ทางกุดคอก้านนะครับแล้วก็ทางกุดกลอยสีเมืองใหม่ ทางยาชุมน้อยศรีสะเกษนะครับก็มีบ้างนะครับมีบ้าง แล้วก็ตั้งแต่ทางช่วงอ่าไผ่บึงนะครับไผ่บึงไปทาง ไปทางสุรินทร์นะครับไปทางสุรินทร์บุรีรัมย์เนี่ยก็ค่อนข้างตกหนักหลายพื้นที่ทางภูสิงห์ปางกู้ห้วยทับทันทางศรีขอรภูมิ ทางสังขะนะครับแล้วก็กำลังเข้าทางช่วงบ้านไทร บ้านไทรทางปราสาททางสมุทรทางจังหวัดสุรินทร์ตัวอำเภอเมือง พระพาชัยตาแพ้วนะครับทางสวายจีกตัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทางบ้านด่านนะครับแล้วก็บ้านขาม บ้านขามทางช่วงอ่าอำเภอคูเมือง อำเภอคูเมืองอำเภอสตึกนะครับอำเภอปะทายอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ แล้วอำเภอแถวนี้นะครับก็มีมีตกจะกระจายกระจายอยู่นะครับ แล้วก็ทางตอนบนแถวทางช่วงบำเหน็จนรงค์ทางชัยภูมิ นะครับแถวทางบ้านเขวานะครับก็ตกหนักนะครับ ทางกันกงทางบ้านโนนเนี่ยนะครับ บำเหน็จนรงค์ แล้วก็สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกก็ เป็นจุดเป็นหย่อมไปนะครับตั้งแต่ตาพระยาลงมาตาพระยานทางหนองเสม็ดลงมาไทยสามัคคีลงมาเนี่ยนะครับก็มีฝนตกเป็นจุดเป็นหย่อมไปนะครับแล้วก็ทางช่วงพนมสารคามทางฉะเชิงเทรา แล้วก็ทางช่วงอ่ามีตั้งแต่ทางช่วงแกลง นะครับก็มีฝนแล้วก็ทางช่วงภาคกลางครับขณะนี้ก็กำลังขยายตัวหลายพื้นที่นะครับทาง ภาคกลางนะครับนครสวรรค์ก็มีนะครับแล้วก็ทาง แถวจังหวัดกาญจนบุรีก็มีนะครับกำลังเข้ามา ทางหลังเขาเมืองเท้าทางอ่าห้วยกาเจ้า ทางกาญจนบุรีทางช่วงกำแพงแสนบางเลนนะครับทางช่วงอ่านครปฐมนครชัยศรี สามพรานนะครับบ้านโป่ง ทางช่วงบางเลนหัวถนนนะครับก็มีเริ่มขยายตัวแล้วนะครับทางดอนไผ่ทางราชบุรีทางหนามพุงดอทางสมุทรสงคราม นะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของทางช่วงภาคใต้ ภาคใต้นะครับตั้งแต่ทางอ่ากสองระนองนะครับ ก็มีอยู่ในบางจุดนะครับกสองระนองแล้วก็ ทางสุราษฎร์ตอนล่างๆแถวทางควนยูงทางคีรีรอบนะครับ ควนยูงคีรีรอบแล้วก็ทางชะอวด ทางชะอวดทางกวนขนุนทางทุ่งนา ทางลัดปูนนะครับแล้วก็ทางละโนด ทางพัทลุงนะครับทางอ่าแหลมดิน บางแก้วนะครับแล้วก็ทางสงขลาหาดใหญ่ ควนเนียงนะครับก็ตกหนักอยู่ในพื้นที่แถวนี้นะครับพื้นที่แถวนี้ แล้วก็ทางไส้ใหญ่ทางควนโดน ทางช่วงอ่า ตำบลแม่วาดปันนังสตาก็มีฝนแล้วก็นราธิวาสนะครับนี่คือปริมาณของฝน แล้วก็อาจต้องรอลุ้นนะครับเพราะเมฆค่อนข้างมากแถวทางช่วงเบตง นะครับก็อาจจะมีฝน ในช่วงระยะเวลาถัดไปนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเรามาอัปเดตจากพื้นกระแสของลมในระดับชั้นมรสุมจากในภาพนี้นะครับพายุบัวลอยก็กำลังส่งผลกระทบนะครับกับทางช่วง ประเทศไทยนะครับประเทศไทยของบ้านเราทางช่วงประเทศเวียดนามแล้วก็ทางประเทศลาวแล้วก็นี่คือรัศมีวงรอบนอกนะครับของพายุโซนร้อนกำลังแรงแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาตัวขึ้นอีกนะครับก็คือพายุบัวลอย นะครับก็ยังคงต้องจับตาแล้วก็เริ่มส่งผลกระทบจะส่งผลทำให้ ในประเทศไทยของบ้านเราโดยเฉพาะทางประเทศไทยตอนบนภาคเหนือทางอีสานภาคกลางภาคตะวันออกนะครับเริ่มมีแนวโน้มปริมาณของฝนตกต่อเนื่องนะครับมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องถึงแม้ว่าตกไม่หนักแต่จะเน้นมาเรื่อยๆฟ้าครึ้มเรื่อยๆแล้วก็มีฝนตกเรื่อยๆ นะครับนี่คือสภาพอากาศช่วงหัวขบวนของ พายุโซนร้อนกำลังแรงนะครับบัวลอยนั่นเองยังคงต้องเฝ้าติดตาม แล้วก็จากการอัปเดตล่าสุดจุดใกล้เคียงหรือว่าจุดอ่าใกล้กับแกนกลางของตาของพายุเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นฝั่งทางช่วงเวียดนาม นะครับในช่วงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้แต่ว่ารัศมีวงรอบนอกของพายุบัวลอยเนี่ยเริ่มส่งผลกระทบกับประเทศไทยของบ้านเราแล้วนะครับโดยเฉพาะทางช่วงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นปริมาณความชื้นที่เคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมแล้วก็ประกอบกับมรสุมที่มีกำลังค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าหากว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการอัปเดตใหม่แอดมินก็จะนำมาแจ้งเตือนและก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมและก็รับฟังกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้กับแอดมินรุต สิทธิคนจนสวัสดีครับ